ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านความอยากเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์นะคุณโยม ยิ่งอยากมากยิ่งทุกข์มากแต่มนุษย์ทุกคนมันจะต้องมีความอยากแต่ถ้าเป็นอยากที่ดี อยากเพื่อพัฒนาชีวิตให้ดีอยากที่จะพัฒนาโดยไม่เบียดเบียนผู้อื่นเนี่ยอยากแบบนี้มันอยากที่ดีแล้วความอยากนี้มันจำเป็นจะต้องมีคำมากำกับในชีวิตหน่อยเช่น เราอยากได้รถ มีคำมากำกับชีวิตว่าคุณค่าที่แท้จริงคืออะไร คิดดีๆเพื่ออะไรบางคนบอกเพื่ออวด เพื่อเป็นหน้าตาสังคมอย่างเดียว เพื่อไปแข่งอวดกันในรถต่างๆนั่นมันไม่ใช่คุณค่าที่แท้จริงคุณค่าที่แท้จริงคือยานพาหนะ นำส่งเราครอบครัวของเราเพื่อฟังก์ชันการใช้งานตามเหตุจำเป็น แบบนี้เขาเรียกว่าได้ใช้ปัญญาตามสิ่งที่เราได้ใช้นะอยากได้บ้านนะ บางคนก็เพื่อหาบ้านใหญ่โตแต่มีคนอยู่แค่คนเดียว เพื่ออะไรเพื่อหน้าตาสังคมเพื่ออวดคนอื่นเขามันก็แข่งกันไม่จบไม่สิ้น แต่ถ้าเพื่ออยู่อาศัยเพื่อให้ครอบครัวได้พักผ่อนได้มีแรงได้ทำงาน นี่เป็นไปเพื่อประโยชน์ เราจึงต้องถามในใจด้วยว่า คุณค่าที่แท้จริงคืออะไรอยากไปทำบุญทำบุญเพื่ออะไรทำบุญเพื่อให้ใจนั้นได้มีปัญญาเกิดขึ้น นะแต่เธอทำบุญไปเพื่อไปแข่งกัน ไปอวดกันว่าฉันเนี่ยทำมากกว่าฉันน่ะทำมากกว่า ไอ้แบบนี้มันก็กลายเป็นความอยากที่ไม่ดี ดังนั้นแล้วมันต้องถามขึ้นมาว่าคุณค่าที่แท้จริงคืออะไรในสิ่งที่เราได้ทำ เมื่อเราคิดทุกครั้งที่เราได้ทำแล้วมันก็จะได้เกิดความพอใจในสิ่งที่มียินดีในสิ่งที่ได้มันก็จะเกิดความสุข ในสิ่งที่เราได้ลงมือทำ อยากทำสมาธิเพื่ออะไร บางคนบอกเพื่อได้นั่งนานๆเพื่อได้คุยคนอื่นเขาเพื่อได้อวดคนอื่นเขาว่านี่นั่งได้นาน ไอ้แบบนี้มันไม่ใช่หนทางถ้าทำสมาธิก็เพื่อสะสมกำลังใจเพื่อให้ก่อเกิดซึ่งสติเพื่อให้ก่อเกิดซึ่งปัญญา เพื่อให้นำมาพัฒนาชีวิตพัฒนาจิตใจให้เรานั้นได้ลดความโลภความโกรธความหลงลง แบบนี้สิถึงจะเป็นคุณค่าที่แท้จริงดังนั้นจะทำอย่างไรจะทำอะไรก็แล้วแต่หรือจะอยากอะไร ถ้าเราได้ไตร่ตรองให้ดีแล้ว เราจะเปลี่ยนจากความอยากนี้เป็นการพัฒนาชีวิตได้ดี สมาธิเช่นเดียวกันพัฒนาชีวิตได้ดีทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร